แอลจีเรียรับจบ su35 แทนอียิปต์ โดยมีการเปิดเผยการส่งมอบ su35 ลำแรกให้แก่แอลจีเรียไปเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงมีนาคมที่ผ่านมา su35 ที่แอลจีเรียรับมอบมานี้ เดิมเคยเป็นของอียิปต์ที่เคยทำการสั่งซื้อจากรัสเซียจำนวน 24 ลำ มูลค่าราว 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อปี 2562 จากนั้นในปี 2563 ทางรัสเซียก็ได้เริ่มทำการผลิต su35 ให้อียิปต์ ต่อมาอียิปต์ถูกกดดันแทรกแซงจากสหรัฐและยุโรปให้ต้องยกเลิกคำสั่งซื้อไปในปี 2565 สุดท้ายกลายเป็นการยื่นมือเข้ามารับจบของแอลจีเรีย พันธมิตรใกล้ชิดกับรัสเซีย ที่ทำการซื้อ su35 จำนวน 24 ลำไปแทนอียิปต์ เดิมแอลจีเรียคาดหวังการสั่งซื้อ su57 แต่จากปัญหาความล่าช้าในการผลิตและพัฒนาทำให้แอลจีเรียต้องนำ su35 มาใช้งานแทน อีกทั้งยังเป็นการปูทางสู่การใช้งาน su57 ในอนาคตด้วย su35 หรือ Flanker E เป็นเครื่องบินขับไล่ครองอากาศแบบ 2 เครื่องยนต์ จัดอยู่ในเครื่องบินรบยุคที่ 4.5 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 2.25 มัค บินแบบซูเปอร์ครูซที่ระดับความสูงปานกลางได้ด้วยความเร็ว 1.1 มัค พิสัยปฏิบัติการ 3,600 กิโลเมตร เพดานบิน 18,000 เมตร จุดติดตั้งอาวุธ 12 จุด รองรับน้ำหนักอาวุธรวม 8,000 กิโลกรัม